มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญกองพันลำปางสองนะครับ สิบห้าเมษายนปีสามหกวัน พญาชัย นะ วันพญา วัน นะมาพร้อมกล่องนะครับ กองพันลำปางสองนะมีช่วงหนึ่งขึ้นแตะหลักหมื่นไปแล้วนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกทองคำนะฮะ พระสวยนอนกล่อง รุ่นหน่วยรบรอหนึ่งเจ็ดพันสองลำปางนะกองพันสอง วันพญาวันปีสามหก กองพันลำปางสอง ตอนนี้หลักเปิดกันอยู่ก็น่าจะประมาณหกถึงเจ็ดพันนะครับพระ เปื่อยๆนะครับไม่ใช่ผมกล่อง เออผิวอมม่วงนะครับเอา ห้าพันนะฮะเอาห้าพันบาท พร้อมกล่อง ห้าพันบาท เหรียญหลวงพ่อไปล่ รุ่นสองนะครับวัดกำแพง เนื้อนวะนะครับพร้อมทองพร้อมเลี่ยมทองแท้นะฮะ พ่อไปวัดกำแพงเนื้อนวะ รุ่นสอง พระเปื่อยเนี่ย เจ้าของเช่ามาน่าจะหกพันกว่าบาทนะประมาณหกพันห้านะครับ พระเปื่อยเนี่ย เลี่ยมทองอีก นะทองถึงจะเป็นทองลงกองกรอบสำเร็จนะครับตอนนี้ก็ต้องมีสี่ถึงห้าพันนะทอง ถ้าทำใหม่หลักหมื่นแน่นอนนะครับ เอาไป แปดพันนะครับ แปดพัน บาทหลวงพ่อไปรุ่นสองเนื้อนวะ นะเลี่ยมทองคำแท้นะครับทองสำเร็จ แปดพัน บาท <coughs> เต่าสีวลีนะครับปีสามเจ็ด วัดห้วยผักชีนะครับ เต่าศิวลีหลวงปู่หลิว เอาห้าร้อยนะห้วยผักชี ห้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดเตารีดปีสองสี่สองห้าสองสี่ นะณกลางนะครับณกลางนิยม ปีสองสี่นะกลางนิยมมีหน้าเล็กหน้าใหญ่หน้ากลาง ด้านหลังนะด้านหน้าก็แยกบล็อกอีก เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทหน้ากลางหลวงปู่ทวดเตารีด สองพันห้าร้อย บาท เหรียญรอห้าเนื้อเงินนะครับ รอห้าเนื้อเงิน ฉลองร้อยปี อนุสาวรีย์ร้อยปีปีสามเจ็ดนะครับเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับต่อสองโค้ดโค้ดอุโค้ดทบนะฮะ เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สวยๆ เดิมๆนะครับไม่ได้ใช้ เนื้อตะกั่วนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญหลวงพ่อตาบนะครับเหรียญกลม พัดยศเจ็ดเมษาปีสองแปดนะสองห้าสองแปด สี่ร้อยนะครับ งาแกะพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ เอา สองพัน บาทนะฮะ สองพัน บาท งาแกะสายใต้นะครับ หนังกวักนะสายใต้ภาคกลางคนละศิลป์กันเลยนะครับเนี่ยศิลป์สายใต้ เหรียญหลวงปู่บุญ รุ่นแรกนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะนี่เป็นเหรียญรุ่นแรก ของท่านนะออกที่ สีมา เจ้าคุณพุทธ ถีนายก ออกนอกวัดนะผมจำชื่อวัดไม่ได้ละไม่ได้ ไม่ได้จดไว้นะครับ ปีสองสี่เก้าสองนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่บุญ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทหายากนะฮะหายากมาก เหรียญเผด็จศึกปีศูนย์เจ็ดนะครับ หลังอกเราพิษณุโลก เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเผด็จศึก เหรียญดีพิธีใหญ่นะครับเหรียญชื่อดีด้วย เผด็จศึกปีศูนย์เจ็ด เอาห้าร้อยนะฮะห้าร้อยบาท โพย้อยหลวงพ่อกวยนะครับโพย้อยหลวงพ่อเนื้อผงน้ำมัน นี่เป็นทูโทนสองสีนะออกขาวกับเหลืองนะ เนื้อจะฟูๆนะด้านล่าง โพย้อยเนื้อผงน้ำมันนะฮะเอา เก้าร้อยแล้วกันนะเก้าร้อยย่นสวยนิดหนึ่งนะครับตรงซุ้มเขาไม่ค่อยสวย ซุ้มล่าง เอาเก้าร้อยบาท ในหลวงสามรอบนะครับ ในหลวงสามรอบ เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยมีสนิมนิดหน่อยอ่าสี่ร้อยบาท หลวงปู่แหวนสองเหรียญนะครับ สองเหรียญเนี่ยเอาสี่ร้อยนะครับหลังพปล ปีสองหนึ่ง สี่ร้อยบาท รูปถ่าย ล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีดำนะเหลือแต่รูปนะมีแต่รูปนะยังไม่ได้เข้าล็อกเก็ตนะครับเป็นรูปถ่ายที่ออกพร้อมล็อกเก็ตอยู่ในล็อกเก็ตนะครับ เนี่ยรูปถ่ายทันตัวหลวงพ่อนะคู่นี้เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะฮะอันนี้ไลน์ A C A L L V E T E นะครับสวัสดีครับ